ตั้งแต่วันที่ฉันตัดสินใจจะใช้ชีวิตบนผืนดินเล็กๆ และดำรงชีวิตด้วยสองมือ ด้วยอาชีพที่เรียกว่าเกษตรกร เป็นอาชีพที่หลายคนมองว่าต่ำต้อยและไร้ศักดิ์ศรี แต่ฉันกลับมองว่าเป็นอาชีพที่ยิ่งใหญ่และน่ายกย่อง ฉันตื่นเต้นกับการเปลี่ยนแปลงใหม่ๆที่กำลังจะเกิดขึ้น
หนุ่มสาวไม่มีหรอกไอ้หนูเอ้ยเพราะเขาไปทำงานกรุงเทพกันหมด
ดูจะเป็นเรื่องแปลกและไม่ง่ายเลย ที่ผู้หญิงตัวคนเดียวอย่างเราจะสามารถมาใช้ชีวิตเป็นเกษตรกร แต่ก็เชื่อว่าความสำเร็จจะเกิดขึ้นได้ ถ้าเราศรัทธาในความฝันของตนเอง
เรียนจบมาซะสูงขนาดนี้ คิดจะมาเป็นชาวไร่ชาวสวน มันจะได้สักกี่น้ำ
กล้าเดินออกมา สู่มาตุภูมิท้องถิ่น
วันแรกที่ลงมือทำ นึกถึงคำสอนของพ่อ พ่อสอนให้เราอดทน ในการสร้างสรรค์ตนเองหรือบ้านเมืองก็ตาม ไม่ใช่สร้างในวันเดียว ต้องใช้เวลาและความเพียร
เป็นยังไงบ้างครับ ชีวิตชาวนาชาวสวนอดทนหน่อยนะครับ
ชาวไร่และเกษตรกร กว่าพวกเขาจะเก็บปลูกและเก็บเกี่ยวพืชผลมาได้ ไม่ใช่เรื่องง่าย ต้องตากแดด ตากฝน ต่อสู้กับแมลง และธรรมชาติที่ไม่อาจจะกำหนดได้ ฉันตั้งใจไว้ว่า อยากให้ทุกคนหันมาดูแลสุขภาพ และรับประทานอาหารถูกวิธีและปลอดภัย ด้วยการเลือกทานพืชผักที่ไม่มีสารเคมี ที่เรียกกันว่าพืชเกษตรอินทรีย์หรือออร์แกนิก ทางด้านนู้นและ คอย วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องผักอินทรีย์กัน ไม่ทราบว่าในนี้มีใครรู้บ้างว่าผักอินทรีย์คืออะไร
ผักบินได้
ผักนก
ผักในทะเล
โอ้ยสารพงสารพิษอะไรกัน เขาใช้กันมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว ถ้าไม่ใช้อะไรกินกัน
แย่แล้วแย่แล้ว
เกิดอะไรขึ้นคะป้าแต๋ว
ปลาตายหมดเลย
ไปไปดูกัน สารเคมีตกค้างที่มีอยู่ในธรรมชาติ มีมากเกินกว่าเกณฑ์กำหนด ซึ่งจะส่งผลกระทบต่อสุขภาพ แม้ว่าไม่เห็นผลในตอนนี้ แต่ส่งผลต่อสิ่งแวดล้อมและสุขภาพของเราในระยะยาว เป็นสิ่งที่เราทุกคนควรตระหนัก ขายดี
ตัดสินใจใช้ความกล้าเพื่อค้นหา
ทำชาดาวเรืองแล้วก็ใส่น้ำผึ้งป่า
มัน
ก็อร่อย
กล้าเดินออกมา
อาวิทย์ มานั่งด้วยกันก่อนสิ
เปลี่ยนแปลงแผ่น
ความสุขของการได้อยู่ที่นี่ เป็นเหมือนการได้กลับบ้านที่แท้จริง เป็นชีวิตที่เรียบง่าย ไม่ได้มีแสงสีเสียงอะไรที่น่าตื่นเต้นมากมาย แต่ท่ามกลางเสียงธรรมชาติที่เรียบง่าย กลับพบความรื่นรมย์ที่แท้จริง
กล้าเดินออกมา สู่มาตุภูมิท้องถิ่น เปลี่ยนแปลงแผ่นดิน ถิ่นเดิมให้มันสูงค่า ด้วยสมองและมือสองมือ บวกหัวใจกล้า